สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมา ย้ายต้นกล้าแตงกวานะครับที่ ได้เพาะลงในกระถางไว้นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะแตงกวาของเราพร้อมนะครับที่จะย้ายปลูกแล้วนะครับ ก็คือ แตงกวาชุดนี้นะฮะอายุประมาณ ตอนนี้ก็10กว่าวันแล้วนะครับ 11-12 นะครับ ก็ไม่มีเวลานะครับมา ย้ายนะฮะตามปกตินะฮะเราต้องย้ายนะครับระหว่างวันที่8ถึง10นะครับหลังจากที่เราหยอดเมล็ดนะครับ ประมาณ8ถึง10วันนะครับเราจะย้ายไปปลูกนะครับอันนี้ก็ เลยมาประมาณ2วันนะ <laughs> ประมาณ11 12วันนะประมาณนี้นะครับ ผมได้ทำคลิป ในการเพาะเมล็ดนะครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ ให้ดูว่านะฮะอัตราการงอกแล้วก็ ความสวยงามของต้นนะครับเป็นยังไงนะครับเมื่อเราได้เพาะ กลางแจ้งนะครับก็คือไม่ได้ใช้ผ้าสแลมหรืออะไรนะครับบังแดดนะครับก็คือเราจะ เพาะไว้กลางแดดเลยนะครับเพื่อให้ต้นกล้าของเราแข็งแรงนะครับสู้แดดได้นะฮะเพราะว่าเราปลูกเราจะ เอาเขาไว้กลางแจ้งนะให้โดนแดดตลอดนะครับ นะคุณผู้ชมดูอัตราการงอกแล้วก็ต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็มีนะครับผมถึงบอกไว้นะครับให้คุณผู้ชมเพาะ นะครับเผื่อไว้ด้วยนะครับบางต้นอาจจะโดนแมลงกัดหรืออาจจะ งอก ไม่งอกนะครับ นี่นะครับมีอยู่ ไม่งอกก็มีนะครับคุณผู้ชมดู นี่นะฮะไม่งอก นี่ครับพวกที่งอกก็สวยงามนะครับใช้ได้นะครับ นี่ใบใหญ่ด้วยนะครับ แต่ก็จะมีรูหน่อยนะครับมีอะไรมากัดกินบ้างนะครับก็คือ เราจะไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะฮะก็คือ เพาะเมล็ดแล้วก็วางไว้นะฮะกลางแดดเลยนะครับก็เจอพวกส่วนมากจะเป็นพวก ด้วงเต่าแตงแมงเต่าทองพวกนี้นะครับที่มากัดกินตรงนี้ นี่ครับคุณผู้ชมดูแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ใบตรงนี้เขายังสวยงามอยู่นะครับถ้าเขากัดกินยอดนะครับตรงเล็กๆคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ที่โผล่ขึ้นมานะแล้วก็กัดตรงนี้ไปก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่ถ้าเขากัดใบ พวกใบ ที่มันขึ้นมาก่อนเนี่ยสองใบเนี้ย ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยเราจะไม่รดน้ำนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ เอาเขาไปย้ายปลูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ กระถางเลยนะครับเดี๋ยวจะไปเตรียมการนะที่จะย้ายลงปลูกนะครับ ครับก็ตอนนี้นะฮะเรามาถึงแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะกระถางที่เราผสมไว้เตรียมแล้วก็ รดน้ำไว้ให้พอชุ่มนะครับรดน้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ นี่นะทั้งหมดมีทั้งหมด12กระถางนะครับ แตงกวาของเราน่าจะพอนะฮะนี่คุณผู้ชมดูนะใบเขียวสวยงามครับเมื่อเขาโดนแดดนะฮะ นี่นะครับมาดูใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมส่วนผสมของเราก็จะมี เตรียมกระถางนะครับ12นิ้วนะครับแล้วก็ หน้าดิน ผมจะใช้หน้าดิน1ส่วนนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกครึ่งส่วน ขุยมะพร้าวอีกครึ่งส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่ประมาณนี้ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมนะฮะจำกัดเรื่อง ความ อยากให้เบานะครับคุณผู้ชมก็ลดดินลงได้นะครับแต่ผม ใส่ดินไปเพื่ออะไรนะครับก็เพื่อจะให้เขาได้รับธาตุอาหารนะครับ ที่จำเป็นนะครับในดินด้วยนะครับเราจะไม่ใส่แค่ พวกขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับนะครับเราจะใส่ดินลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าดินนะครับมีธาตุอาหาร รองด้วยนะครับเป็นธาตุอาหารพวกธาตุอาหารเสริมพวก ธาตุหลักเขาก็มีนะครับ นี่เตรียมไว้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะมีนะฮะเตรียมช้อนมาด้วยนะครับเผื่อคุณผู้ชมบีบนะฮะไม่ขึ้นก็เราจะสามารถได้งัดขึ้นนะฮะ แล้วก็บัวรดน้ำเตรียมมา นี่นะฮะ อันนี้ยังไม่ได้รดน้ำนะครับคุณผู้ชมนะครับเอาออกมาแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยรดนะครับ แล้วเราก็จะมา เตรียมนะครับช้อนเตรียมมาก็เพื่อจะเราจะมาขุด นะครับ ทำให้มันเป็น หลุมๆนะครับพอที่จะ เอากล้าแตงกวาของเรานะครับลงไปได้นะฮะ นี่ประมาณนี้ นี่นะสำหรับต้นกล้าแตงกวานะวิธีย้ายก็คือให้คุณผู้ชมบีบข้างล่างนะครับบีบก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยๆยกขึ้นมานะครับแบบนี้ นี่ครับเรายกขึ้นมาแบบนี้ นี่เราก็จะได้นะฮะต้นกล้าแตงกวานะครับคุณผู้ชมดู นี่ นะครับประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ วัดขนาดด้วยนะครับให้พอดี เดี๋ยวเราลองดูใหม่นะฮะ นี่นะครับลักษณะนี้นะฮะ ให้ดินนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับดินกับ ไม่ต้องให้สูงมากแล้วก็ไม่ต้องให้ต่ำเกินไปนะครับคุณผู้ชมดู นี่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็กลบเลยนะครับใช้ดิน กลบ นี่นะประมาณนี้นะแล้วก็กดเบาๆนะครับ กดเบาๆนี่นะครับ นี่ ครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ บีบเลยครับ เราก็จะบีบบีบบีบเพื่อไม่ให้เขาติดนะครับ แล้วก็ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่ต้นสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอากระถางไหนกระถางนี้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้มองเห็นด้วยนะ นี่นะครับ ทำให้เป็น หลุมไว้นะครับ นี่ต้นกล้าแตงกวาของเรา ก็ หยอดลงไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็ ใช้ดินกลบ นี่นะครับ นี่เขาก็จะ รากของเขาก็จะ เดินไวมากนะครับช่วงนี้นะครับ2ต้นนะฮะเดี๋ยวอีกสัก1ต้นนะครับเดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดู นี่นะครับบีบ ข้างล่างนะครับบีบให้ ไม่ให้เขาติด ถาดนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้น นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอากระถางนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ขุดเลยครับ ให้มันเป็น หลุมนิดนึง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ วัดดู นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ ทำการ ใช้ดินตัวนี้กดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตนะครับย้ายต้นกล้าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเมื่อผมย้ายเสร็จแล้วนะครับจะมา อธิบายให้คุณผู้ชม ได้ฟังกันนะครับ ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราทำการย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง12กระถางนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนี่ ครับรับแดดตอนเช้าด้วยนะครับนี่ นะฮะ นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับก็คือเมื่อเรา ปลูกต้นไม้นะครับหรือย้ายต้นกล้านะครับเราอย่าลืมนะครับ รดน้ำเขาด้วยนะครับ ไม่ต้องรดเยอะนะครับรด บางๆนะครับ นี่ครับให้ทั่วกระถางไปเลยนะครับประมาณนี้ นี่ครับ รดไปเลยนะฮะ เพื่อป้องกันการเหี่ยวนะครับ นี่นะครับแบบนี้ ลดไปเลย เราจะไม่ลดเยอะนะครับ เราจะมาสังเกตดูทุกวันนะครับคุณผู้ชม ตอนเช้านะครับ นะให้คุณผู้ชมดูนะอาจจะมีหญ้ารกนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะผมว่าเราไม่ได้ปลูกตรงนี้นะครับก็คือคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ นี่นะครับตรงที่ผมมีลวดทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้นะก็คือผมเจาะมุม3มุมนะครับแล้วก็ใช้ลวด นะครับร้อยแบบนี้นะฮะเตรียมขึ้น เตรียมที่จะขึ้นนะครับ ราวแบบนี้นะฮะนี่ แขวนนะครับ เพื่อป้องกันแมลงนะครับแล้วก็ศัตรูพืชนะครับหลายๆอย่างเนาะนะฮะแต่คุณผู้ชมต้องระวังด้วยนะครับใครที่ปลูกอยู่นะครับในเมืองนะครับหรือ พื้นที่ชุมชนนะครับระวังพวกนกกระจอกด้วยนะครับนกกระจอกนะจะชอบมากนะมาถอนทิ้งนะ ตื่นตอนเช้ามาหาสาเหตุไม่ได้นะครับต้นขาดนะครับแล้วก็ หายไปเลยนะครับบางครั้งนะฮะเหลือแต่ตอนะฮะเราก็ สันนิษฐานได้ว่านกกระจอกนะครับก็ คุณผู้ชมระวังด้วยนะครับพวกแมลงก็จะมีบ้างนะครับมากัดกินนะแต่เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ตอนกลางคืนนะครับให้คุณผู้ชมเดินส่องด้วยนะฮะถ้ามีเวลานะ นี่นะครับผมจะไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับก็คือเราจะปลูกแบบ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับแต่ปุ๋ยเคมีเราก็จะใช้นะฮะแต่ พวกฮอร์โมนอย่างเงี้ยเราใช้นะแต่เราจะไม่ใช้แค่ พวก ยาฆ่าแมลงฉีดฆ่าแมลงนะครับเพื่อป้องกันตัวเราเองด้วยนะฮะเราปลูกเองนะครับแล้วเราก็กินเองด้วยนะฮะ นี่นะครับ นะฮะ นี่คุณผู้ชมดู นะกระถางนะครับผมแนะนำเป็นกระถาง12นิ้วนะครับเพราะจะได้ ต้นใหญ่ลูกดกนะครับแล้วก็ลูกโตสวยผลสวยด้วยนะครับ นี่ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยยังไงนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนะสอบถามกันได้นะผมยินดีนะครับให้คำแนะนำนะครับหรือคุณผู้ชมอยากจะแนะนำอะไรบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับผมยินดีนะครับรับฟังนะครับ นะหลังจากนี้นะฮะเราจะรอดูไปก่อนนะนิดนึงนะครับ ให้ต้นเขา แข็งแรงนะครับแล้วเราก็จะเอาขึ้นแขวนนะครับ ครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ